ค่าตั๋วที่ถูกมาก
ใช่ นี่ที่พักของเรา ก็อาจจะนอนตรงนี้
ใช่
ระหว่างเรากับปลาใครมีประโยชน์กว่ากัน
นี่ มาหิม Lemut lagi นี่
มาเซ็ง
เราจะเอาบัตรประชาชนของต้าซ่อนไว้แล้ว
เมื่อกี้นะคะทุกคน คนนี้ลืม iPad ไปเพื่อกินกินกินแล้วก็กินนะคะ Hai ตา
ต้า
ตอนนี้มาเก็ตตัว ตอนนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่นะคะ อยู่ แถววงเวียนน้ำพุนะคะ
วงเวียนน้ำพุ
เราจะไปวันนี้เรามีภารกิจก็คือจะไปตามล่าของกินที่กทมนะคะ ที่กรุงเทพ แต่ว่าไฟล์บินของเราก็คือแบบบินตอน4 ทุ่มเลย ตอนนี้ก็ประมาณกี่ทุ่ม ประมาณ1 ทุ่มไม่ใช่1 ทุ่ม6 โมง
นี่กันจ้ะ
6 โมงนะคะ 6 โมงเรามากินเราแวะมากินส้มตำก่อน
อ๋อนี่ ก็แวะ มากินนี่
นี่เรามีเพื่อน2
เอ๊ะ
ตัวนะคะ
<laughs> สองคน
นี่จะไปกินส้มตำร้านกะซะ
นี่กะซะ
เมี่ยงปลาเผา แล้วก็กินส้มตำเสร็จก็น่าจะไปที่สนามบินเลย
ตอนนี้เลย
เพราะว่าเพื่อนก็จะไป แถว แถวเซ็นทรัลอ่ะ
ใช่ ติดรถเพื่อนมาเพราะว่าเพื่อนมาซื้อของด้วย
ใช่
นี่กะซะส้มตำเมี่ยงปลาเผา
ไป
คือ นับเพื่อนเป็นตัวหรอ
นี่เพื่อนของเรา2 ตัวนะคะ
นี่เอ้ยมา เซปะกิเซีย
เปิดวาร์ปด้วยเปิดวาร์ปด้วย
ว้าว
เดี๋ยวเปิดวาร์ปให้นะโส
เปิดวาร์ปด้วย
ดลูกหนึ่ง
สูตรลูกหนึ่งนี่อันนี้เมนู
อ่ะเดี๋ยวเรา
ส่วนลูกหนึ่งก็แสดงว่าบูเจเนาะ ไม่อ้างง่ายอัตโซ ส่วนลูกหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาสั่งส้มตำก่อน เมี่ยงกินไหม
นี่ กะซะส้มตำ
กินเมี่ยงไหม
นี่ร้านนี้เมนูส้มตำที่เด็ดก็คือ
สอสองนะ
กินเมี่ยงด้วย
ส้มตำกับเมี่ยงปลาเผา
ละสาม ละสะ
นี่มีหมึกด้วย
เดี๋ยวไอ้สตูนี่
อุ้ยน่ากินเนี่ยหรอเมนูยอ
กาปรามูมึง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสั่งอะไรกันบ้าง นี่มาแล้วทุกคนตำหอยแครงแล้วก็ร้องไห้
ฮะ มันน่ามันโหนก
เดี๋ยวมีอีก
มีอีกเยอะเลย
ไม่เอาละละละมูนก็เสร็จก็
เยอะไหม
เยอะมาก
คาราน่า
<laughs> นับปอนักจิกละนี่
กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้ว
แล้วอยู่หา
โอเค น่ารักชิบเป่งเลย
จะกิน ทาจมูก
อันนี้ข้าวเหนียว อันนี้
ข้าวเหนียว
ตำ
ตำ ไทยปลาเค็ม
<laughs> ตำไทยไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ดูนี่ต้มแซ่บมาแล้ว โอ้น่ากิน
โอเค
ในต้มแซ่บapaนี่ขาไก่อ่ะ นี่ ขาไก่
ไประวังระวัง
ปั๊บ Sedap nampak ต้มแซ่บ dah.
ข้าวไข่เจียวแบมาแล้ว
Ni อันนี้เมี่ยงปลาเผาอันนี้ ข้าวไข่เจียว
ระหว่างเรากับปลาใครมีประโยชน์กว่ากัน กินเราก็ฉลาด กินปลาก็ฉลาด
นี่เมี่ยงปลาเผา
มีโกงอยู่นะ
นี่ Bismillahirrahmanirrahim. Lembut lagi ah.
Lemuk. Lemuk ke lemuk?
Lembut, lembut, นุ่ม เนื้อนุ่มมากทุกคน อันนี้อร่อย ยอมมัก sedap kok.
Laksa juga tu sedap. Bukan laksa ju.
นี่ อันนี้ต้มแซ่บ นี่ นี่ อร่อยมาก เนื้อนุ่ม นี่เนื้อ ชุดเที่ยวป่า
Ni hak tak bangนะ
ต้มแซ่บ Sedap ต้มแซ่บ Supaya lap sikit-sikit.
Pola.
Sikit-sikit. นี่
Masing
ข้าวไข่เจียว
ไม่เอาอ่ะ Buruk อ่ะ
ต้มแซ่บ ตำหอยแครง
ของน้องชา
ได้ ตำไทย
น่ากลัว
ปลาปนาโร
Kalau
อาบน้ำมา
Sedap sup ni.
เบอร์เทอร์โปโลโกน่ะ
ฉ่ำๆเนื้อปลา Basah-basah. ซีฟู้ด
เบอร์ตั้งอีดง
เชีย
ได้ส้มตำยัง สั่งpedasแบบหน่อย
นี่ตอนนี้เราก็ได้กินเสร็จไปแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไป
ที่รถแล้วก็ไปสนามบิน
ที่รถ โอเค อันตรายระวัง เดี๋ยวข้ามถนนก่อนทุกคน
ทุกคนเรามีข่าวดีจะบอก
ว่า
ว่าเราจองตั๋วได้ในราคา 99 บาท
ใช่
คนละนะคนละ 99 บาท
คนละ
ก็ตกแบบพร้อมค่าธรรมเนียมก็100กว่าบาทอะร้อย จะไม่ได้แต่ว่า100กว่าบาทคนละ100กว่าบาท
ใช่ อันนี้เรื่องจริงนะ อาจจะไม่เชื่อเฮ้ยเฮ้ยนี่เซปะนี่
อย่า
นี่ถึงแล้วนะทุกคน อันนี้ถึงสนามบินแล้ว
เซ โอเค
Buka ฝากระโปรงหลังดิ
บุก็กระโปรงรถกระรถหน่อย
รุงรังพรุงพรัง
อายเอ้ย มา Makasih นะ ไว้จ่ายตังค์นะ
ไป นี่นี่เด็กอ่ะนี่เด็ก
นี่ถึงแล้
ถึงแล้วอันนี้อยู่
ว flight บินของเราก็4 ทุ่มกว่าอีก แต่ว่าตอนนี้ก็เกือบ2
เกือบ
ทุ่ม
2 ทุ่ม
เดี๋ยวเราเอาไปนั่งรอ แถวแถวเก้าอี้เนาะ เพราะว่าประตูเช็คอินเขาน่าจะยังไม่เปิด น่าจะเปิดประมาณ2 ทุ่มครึ่ง
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ก็แค่1 ทุ่มกว่าๆเนาะ
สองจะเข้า2 ทุ่มละ
อ๋อ2 ทุ่ม เราจะเอาบัตรประชาชนของต้าซ่อนไว้ แล้วก็เดี๋ยวตอนเช็คอินอ่ะ ยอจะหา บัตรประชาชนไม่เจอ นี่ ตอนนี้เราก็นั่งรอต้าไปละหมาด ยับเหรอ
นี่ไง
บะ
ฮะ
นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกตแล้ว
เมื่อกี้นะคะทุกคน คนนี้ลืม iPad ลืม iPad
เออเสียดายไม่ได้ถ่าย footage ที่แบบวิ่งไปเอา iPad
ใช่เกือบไม่ทันเวลาแล้วนะคะ
ใช่ อืมใช่
แต่ดีที่แบบเพื่อน ขับแบบรถเร็วมาก
ใช่
อยู่เซ็นทรัลแล้วมา
อืม
เมื่อกี้อ่ะมาส่งเราแล้วที่สนามบิน แล้วก็ไปเซ็นทรัลแล้วก็เราลืม
ใช่
iPad ก็มาจากเซ็นทรัลมาส่ง
ใช่ จริงๆก่อนลงรถอะเช็คแล้วนะ แต่ว่าเหมือนในโทรศัพท์อะมันลิงก์กับ iPad ไง ก็เลยแบบแจ้งเตือนว่า iPad อยู่ไกล ก็เลยแบบเออดูเอ้ยเออว่ะลืม เพิ่งนึกได้ว่าตั้งแบบด้านหน้ารถ
แต่ดีนะที่เรา
มันก็เลยทักเพื่อน
flight บินดึกด้วย
ใช่ ดึก แล้วก็ทักเพื่อนทักแชทดีที่เพื่อนเอามาให้ เพื่อนใจดีมาก
ขอบคุณมากๆ อังกับอาล่า <laughs> ถ้าไม่มีพวกเธอ vlog นี้คงไม่เกิดขึ้นเพราะว่า
ใช่ คงไม่เกิดขึ้น เนี่ยสำคัญ
สำคัญต้องแบบเวลาถ่ายเสร็จก็ต้องบลูทูธอ่ะ AirDrop อ่ะ
ตัด ใช่ ใช่
เออแล้วก็
แบบจังหวะโบ๊ะบะมาก
ใช
แล้วก็อันนี้ก็แบบอารมณ์เสียแล้ว
่
กะว่าจะไม่ถ่ายแล้ว คลิปแบบล่มแล้ว
ก็
แต่
สงบสติอารมณ์ได้นิดหน่อยก็โอเคละ
ใช่ กู้อารมณ์กลับมาได้
ฮ่า
เออ นี่ตอนนี้เราก็
เข้ามาในเกตแล้ว
เข้ามาในเกตแล้วแล้วก็กำลังจะไป กรุงเทพ
กรุงเทพเราไปทำไม
ก็ จริงๆอ่ะถ้าแบบไม่ได้ตัวเนี่ย ก็คือไม่ไปใช่
เราคงไม่มา
ก็คงไม่ไปไม่ไปละเนี่ย
แล้ว ใช่
คนเนี้ยจอง
ได้ในราคาคนละ 99 บาท รวมธรรมเนียมก็
ใช่
100 กว่าบาทอ่ะ คนละ 100 กว่าบาท
รวมค่าธรรมเนียม ใช่100กว่าบาท แล้วก็ขากลับเราไม่ได้จองนะแรกๆใช่
ยังไม่ได้จองเพราะว่ามันแพงก็เลยแบบ ยื้อแบบเออจะได้ไปไหมวะเพราะว่าตั๋วถูกแต่ว่าขากลับอะแพง
อืม แพง
ก็เลยแบบ พอแบบอยู่หลายวันเหมือนกันก็ลองเช็คดูใน Traveloka นะ ใน Traveloka ได้ในราคา200กว่าบาทจริงๆยังไม่อยากจองนะเพราะว่ามันแพง
ก็ได้ ใช่
สำหรับเรายังแพงอยู่
คือแบบ ได้แบบถูกมาก
แต่ว่าคิดว่าแบบ กลัวว่าไม่มีราคานี้แล้ว ก็เลยอ่ะกดจองก็ได้ประมาณ
ใช่
235 บาท
โดยรวมแล้วต่อคนอ่ะไม่ถึง
135
1,000 บาท
ไม่ถึง 500 ด้วยซ้ำ
ไม่ถึง 500ใช่
ใครอยากถามอะไรก็สามารถเม้นมาถามได้ เดี๋ยวเราแบบ
ใช่
ตอบให้ <laughs> ทริปนี้นะคะเราไปประมาณ 1 สัปดาห์เลย
หนึ่งสัปดาห์
ไปเพื่อกินกินกินแล้วก็กินนะคะ
ใช่
รอดูเลยว่าเราจะไปกินที่ไหนบ้าง
ใช่ คืนนี้
<laughs> คืนนี้นะคะ
เราก็ไม่ได้จอง ที่พัก
ที่พัก
กะว่าจะไปนอนที่ไหนสักแห่งที่เปิดร้านที่เปิด
ที่
24 ชั่วโมงอ่ะ
ใช่ ไม่รู้นะว่าที่ไหน
หรือไม่ก็ ใช่หรือไม่ก็นอนที่สนามบิน
ยังไม่รู้เลยว่าแบบถ้าถึงสนามบินนี้ว่าแบบเราจะไปนอนที่ไหน ค่อยว่ากันอีกทีตอนถึงสนามบิน
ใช่ ค่อยว่ากันแล้วก็แบบกะว่าจะจองที่พักรู้สึกว่า
ไม่คุ้ม
เสียดายว่ะนอนแค่แป๊บเดียว <laughs>
คนนี้บอกไม่คุ้ม ใช่
ลองละกันแบบ
ลองดูเพราะว่ายังไม่เคยลอง
เออ ใช่ โอเค
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กรุงเทพ
เจอ นี่เขาก็เรียกขึ้นเครื่องแล้วนะ
เจ
สัมภาระของพวกเรา
นี่
<laughs> อันนี้ของฝากที่จะไปให้เขา
อันนี้ของฝาก ใช่
<laughs> เจอกันที่กรุงเทพนะคะ อาจจะถึงเร็วแล้วก็อาจจะถึงช้า
อืม
เราลุ้นเนาะว่าเราจะได้นอนไหน
ใช่เราลุ้น ถ้าถึงเร็วเราก็น่าจะไปตั้งกระเป๋า
<laughs> ที่พัก
ที่พักก่อน
แล้วก็ค่อยไป
อืม
หาที่นอนเอาเพราะว่าพรุ่งนี้อ่ะเราจองที่พักแล้ว
ใช่ อืม ครับ นี่
หมาเนาะ
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็
ถึงกรุงเทพแล
ถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อ้ยแล้ว
ว
เมื่อกี้บนเครื่องบินก็นอนงีบหลับสักแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้เวลาก็มาปกต่อชาร์จแบต
ก็บ่ แนว
จะตีหนึ่งละ
อ๋อนี่
อีก 10 นาทีอีก10 นาทีเข้าตีหนึ่ง
อีก10 นาที ใช่ ตอนนี้เราก็อยู่ชั้น2
ชั้นสองอ๋อไม่ใช่ชั้นสามอ๋อ
นี่ละแวกนี้ ส่วนใหญ่ร้านจะเปิด24ชั่วโมง
ใช
ทุกร้านแล้วก็มีคนเดิน
่ ผ่านไปผ่านมา
ผ่านไปผ่านมา
แล้วก็คืนนี้เราก็จะนอนนี่นะคะ
ใช่ ส่วนเราก็นี่ที่พักของเรา
<laughs>
ก็อาจจะนอนตรงนี้
ใช
แล้วก็สลั่บกันนอน เพราะว่าก็ต้องระวัง
เด็กนอนคนเดียวพอ
ส่วนเราก็น่าจะตัดคลิปยาว
<laughs> ส่วนเด็กก็น่าจะไม่ได้นอนก็น่าจะดูซีรีส์
ๆ
แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราค่อยกลับไปที่พัก
แล้วก็ ที่พักใช่
ค่อยนอนพรุ่งนี้แบบยาวๆพรุ่งนี้
ใช่
1 วันเต็มเราขอนอน <laughs> แล้วก็ค่อยมาลุยต่อ
ใช่
เดี๋ยวค่อยว่ากันของพรุ่งนี้
สำหรับEP นี้ก็ไม่มีอะไรมาก
ใช่ แค่จะบอกว่าเรามากับแบบค่าตั๋วที่ถูกมาก
ใช่ แต่ก็ไม่เคยนะแบบนี้แบบ
ใช่ครั้งแรกเลย
มาถึงแล้วไม่ได้พักอ่ะ ครั้งแรกที่นอนในสนามบิน
<laughs> ใช่ จะดูว่าเป็นยังไงเนาะ
ใช่พรุ่งนี้ค่อยว่ากันว่าแพลนมีอะไรบ้าง
สำหรับ EP นี้ก็เพียงเท่านี้จ้า
ใช่ฝากกดติดตามแล้วก็
เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะ
ใช่ ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปซื้อของกินที่เซเว่นนี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูเซเว่นชั้นบน รู้สึกว่ามีซื้อของกินหลายๆอย่าง นี่เอาจริงๆก็คนไม่ได้เงียบมากนะแต่ก็ต้องลองดูว่าช่วงประมาณตี 1 2 3อ่ะตี 4ว่าคนจะเงียบไหมแต่ถ้าเงียบสำหรับคนที่จะนอนก็รู้สึกว่าหน่วงๆหน่อยรู้สึกกลัวๆบ้างนิดหน่อยส่วนตัวนะ ดูสิตอนนี้คนแบบเยอะมากทุกคน แต่ถ้าจะนอนตรงนี้นอนสนามบินอ่ะโดยปกติแล้วก็มีคนนอนอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ต้องรอไฟล์บินแต่ละไฟล์อ่ะน่าจะหมุนเวียนกันแบบคนพลุ่งพล่านอ่ะน่าจะไม่เงียบ นอนได้แบบไม่กลัวเลยแต่ก็ต้องระวังสิ่งของด้วยต้องระวังอ่ะกลัวว่าหายโอเคเดี๋ยวเราก็หาเซเว่นแป๊บหนึ่งนี่คนเยอะมากนี่ทุกคนเซเว่นอยู่หลังยักษ์ใครที่สังเกตนี่อาจจะไม่เห็นเซเว่นนะเพราะว่ามีป้ายบังแล้วก็ยักษ์บังเนี่ยสังเกตตัวยักษ์แล้วก็นี่เซเว่น